A N X, El Orfanato.
สวัสดีครับผมพบกับผมแดงไบเล่ครับประธานสภาแห่งบีเทคครับผม วันนี้เราจะมา ยกเรื่องโต้แย้งเกี่ยวกับระบบการควบคุมของอาณาจักรเรานะครับผม ซึ่งมีสองพรรคใหญ่ที่อยู่คู่กับอาณาจักรของเรามายาวนานครับผม พรรคที่หนึ่งครับผมฝ่ายรัฐบาลครับชื่อพรรคคือพรรคโดยเป็น ฝ่ายค้านครับผม อยู่ทางขวามือเป็น พรรคหลายๆพรรคมารวมกันก่อขึ้นเป็น ฝ่ายค้านครับผม วันนี้เราจะมาเริ่มโต้แย้งการควบคุมระดับชาติครับผมซึ่งมีงบประมาณ สองหมื่น ล้านล้านสตางค์ครับผมเป็น ใจเย็นครับผมเชิญพบกับการโต้แย้งครั้งยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเราได้ครับผม เริ่มเริ่มจากฝ่ายรัฐบาลก่อนครับผม
Better.
อ่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการควบคุมนะครับ ความหมายของมันคือการติดตามตรวจสอบ การดำเนินงานในส่วนต่างๆขององค์กร ซึ่งให้เป็นไปตามเป้าหมายสอดคล้องกับแผนงานคำสั่ง วัตถุประสงค์การควบคุมนะครับ ก็จะเพื่อให้ทราบ เป็นไปตามแบบแผนงานที่กำหนดไว้หรือไม่ ทราบวิธีการปฏิบัติงานดำเนินงานว่าดีหรือเปล่า ตรวจสอบความก้าวหน้าของงาน เพื่อให้ทราบว่ามีอุปสรรคในการปฏิบัติงานหรือไม่ เราจะใช้กลยุทธ์ในการควบคุมกำหนดพฤติกรรม ให้ความเหมาะสมมาตรฐานที่วางไว้ การควบคุมการตลาด Market Control ใช้เครื่องมือทางด้านการตลาด เป็นตัวกำหนดและการแข่งขันกันทางตลาด เป็นการควบคุมกลุ่ม ออกแบบการทำงานให้มีค่านิยมเดียวกัน สู่เป้าหมายเดียวกัน ประโยชน์ของการควบคุมทำให้งานต่างๆของแต่ละงานแต่ละหน่วยรวมถึงตามแผนระยะสั้น และระยะยาว องค์กรที่มีความคล้องจองกัน ทำให้เป้าหมายขององค์กรประสบความสำเร็จ การทำให้ปฏิบัตินโยบายและกฎข้อบังคับดำเนินไปทางทิศเดียวกัน ก็จะแบ่งออกมาเป็นตัวบุคคล ก็จะได้ว่าเป็นการฝึกฝน เป็นแนวทางในการพิจารณา ต่อไปทางด้านงาน เพื่อดูว่าที่ทำนั้นเป็นไปตามแบบแผนหรือไม่ ต้องแก้ไข หรือเปล่าช่วยให้ทราบ
เสียงเสียง
ใช้เป็นทรัพยากรและมีประสิทธิภาพมากเท่าไหน
ผม
ฝ่ายค้านมีอะไรจะค้านหรือเปล่าครับ
นี่ครับ
เชิญครับผม
ผมนะครับศาสตราจารย์ดรครับ เซิร์ฟมอนเตเกอร์ครับ
เชิญครับ
ผมข้องใจเรื่องเอ่อผลเสียที่ตามมานะครับ ของการของระบบควบคุมครับ ของการเอ้ยของระบบที่ไม่มีไม่มีการไม่มีการควบคุมนะครับ คิดว่าการดำเนินงานขององค์กรนั้นถูกต้อง และไม่มีสิ่งใดผิดพลาด แล้วก็มีถ้าเกิดการผิดพลาดก็จะโทษปัจจัยจากภายนอก โดยไม่มีโดยไม่ได้มองตัวเองนะครับ สาม ไม่ยอมรับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง สี่ มองแต่อดีตที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว ส่วนห้านะครับ ก็ถ้าองค์กรกำลังมีปัญหา ก็คิดว่าเดี๋ยวจะคลี่คลายไปเอง
ขอเสียงดังๆหน่อยครับผม
หกนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีที่ไม่ดีครับ ใช้จ่ายเกินตัว และทำตัวไม่สมกับฐานไม่สมกับฐานะ ส่วนท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็จะเป็นผู้บริหารทำตัวโดดเดี่ยวครับ จึงไม่มีใครกล้าบอก หรือแจ้งให้รู้ว่าองค์กรกำลังมีปัญหา ครับ แค่นี้ครับ
มีเหตุผลครับผมฝ่ายค้านมีเหตุผลมากครับผม
มากครับ
คุณฝ่ายรัฐบาลนี่
ฟังแล้ว สุดยอดครับ
เหมือนคุณอ่านมา
จริงๆครับ
คุณไม่ครับผมงั้นเชิญฝ่ายรัฐบาลแล้วคุณได้ต่อ
ผมไม่ได้
ครับขอบคุณท่านประธานนะครับ
ผมไม่มีอารมณ์นะครับ ผมไม่มีอารมณ์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมมีเวลามากครับ
ฝ่ายค้านนะครับ เวลาคนพูดกรุณาฟังด้วยนะครับ
เวลาเรามีจำกัดนะครับ
คือไม่มีใครสอนผมอะครับ
กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะครับ
เฮ้ยบอกใจเย็นไง
มันก็ดี กรุณาหุบปากด้วยนะครับ
จะต้องมีรัฐบาลไง
ครับผม ศาสตราจารย์ดรครับพุทธิพงศ์นะครับ ก็ขอมาพูดเกี่ยวกับกระบวนการควบคุมนะครับ กระบวนการควบคุมก็จะมีกำหนดมาตรฐานเพื่อใช้เป็นเพื่อใช้วัดระดับของการปฏิบัติงานนะครับ เพื่อกิจกรรมทางการเงิน การดำเนินงาน การมีส่วนร่วม ความถูกต้อง เช่น การเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ การลดต้นทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องตอบคำถามให้ลูกค้าทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องผลิตสินค้าให้ได้ปีละ สองหมื่น ชิ้น ประเภทของมาตรฐานครับ
มีกล้องด้วยมีกล้องมีกล้อง
มาตรฐานการผลิต วัดด้วยปริมาณคุณภาพต้นทุน เวลาที่ใช้ผลิต และอัตราส่วนของเสียหรือความผิดพลาด มาตรฐานปัจจัยที่ใช้ในการผลิต วัดด้วยความสามารถความพยายามที่ให้กับงานผลผลิตที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
มีหาย
เออฝ่ายค้านครับ การปรับปรุงแก้ไขนะครับเป็นการ
ไม่ท่านประธานครับท่านประธานอ่านอีกแล้วครับ
เฮ้ยคุณให้เขาอ่าน
มันคือเลคเชอร์ครับ
เลเชอร์
ไม่ใช่
เลคเชอร์
จดมาครับผม
เออจดมา
การปริ้นเอกสารมาครับผมครับ
ฝ่ายค้านไม่เข้าใจอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ผมไม่ค่อยยินยอมครับไม่ยินยอมไม่ชอบครับ
ก็การปรับปรุงแก้ไขครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหลัง
รู้สึกไม่พอใจอ่ะรู้สึกไม่พอใจจริง
เป็น
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะเฮ้ยเชิญรัฐบาลต่อครับผม
เดี๋ยวขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นนะ
ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี
เอ๊ะทำไมค่อยทางรัฐบาล
เป็นการดำเนินงานนะครับทางด้านงานบริหารนะครับ ซึ่งจะดำเนินมา
ดีกว่า
ครับผมก็ขอจบการนำเสนอครับ
ไม่พอใจจริงๆครับ
แล้วฝ่ายค้านมีอะไรค้านไหมครับผมเนื่องจากที่เขาผ่านมานะครับผม
ฝ่ายค้านมีอะไรหรือเปล่าครับ
สาระครับศาสตราจารย์
ผมประท้วงไม่ทัน
ท่านประธานครับ
ขออีก
ท่านประธานครับผมผมไม่ชอบครับ ผมไม่ชอบการทำของเขา
เออผมผมไม่รู้ว่าคุณคุณอ่านไง
ผมมีอีกอันหนึ่งนะครับผมมีอีกอันหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว
หมดเวลาปุ๊บแล้วครับ เรามาเริ่มประเภทของการควบคุมกันก่อน
รัฐบาลฟังด้วยนะครับผม
ผมว่าพวกคุณลืมกล่าวถึงไปนะครับ การควบคุมก่อนดำเนินงานนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า
ไม่รู้กันบ้านไม่เคยทำจริงๆเลย
ข้ามไปครับ การควบคุมเพื่อให้แน่ใจว่าทิศทางในการดำเนินงานเป็นไปอย่างถูกต้อง เป็นการควบคุม ก่อนนำปัจจัยการผลิตเข้าสู่กระบวนการการผลิตเช่นโรงงานการผลิตสับปะรดกระป๋อง
ฝ่ายค้านพูดช้าหน่อยครับ
นี่มันคืออารมณ์ส่วนตัวนะครับจริงๆนะครับเนี่ย
ต้องควบคุมขนาดและคุณภาพของสับปะรดก่อนที่จะนำไปบรรจุลงกระป๋อง ถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะไปใส่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
หรืออุตสาหกรรมบริการเช่นโรงแรมนะครับ
เรื่องนี้ผมก็ควบคุมอยู่นะครับ
ก็ควรจะแจกถุงยางอนามัยที่ผลิตคือบุคลากรครับ
เอ้ยผมไม่อยากฟังครับผมไม่อยากฟัง
กรุณาใจเย็นครับผม
เรื่องถุงยางอนามัยนี่ก็ฝ่ายค้านก็
ไม่ทราบว่าจะเอามา
เฮ้ยคุณ
ชำนาญนักนะครับ
ทำไม
คุณคุณคุณนอกเรื่องสภาเนี่ยครับผมไอ้เรื่องพวกนี้
เวลาคุณระหว่างดำเนินงานคุณทำยัง
ก็จะมีการควบคุม
ถ้าประธานครับว่าไม่เสื่อมโคตรเสื่อมเลย
ต่อเลยดีกว่า การควบคุม
เดี๋ยวให้เซ็นเซอร์ทีหลังได้ครับผม
ดำเนินงาน จัดทำรายงานผล
ครับผม
ประเมินผลคุณภาพ
เอ้ย
สินค้า สินค้าที่ด้อย ก็ไม่ควรนำออกสู่ตลาด
ใช่ครับ
ควบคุมที่มีประสิทธิผล ควบคุมความถูกต้องเชื่อถือได้ข้อมูล ทันเวลาให้เหมาะสมกับเวลา ประหยัดในการดำเนินงานที่ต้องประหยัด ยืดหยุ่น ปรับ ให้เข้าให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงและโอกาส เข้าใจได้ ผู้เข้าใจต้องเป็นอย่างดี
หลังจากที่เราได้พักสภา เป็นเวลาห้านาทีหลังจากมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยเมื่อกี้นะผม นั้นเรามาเข้าเรื่องต่อกันเลยกับฝ่ายรัฐบาลที่อ้างถึงหลักและเหตุผลอยู่นะครับผมเชิญฝ่ายรัฐบาลครับผม
เราจะมาพูดถึงต่อเลยนะครับว่าการควบคุม
พูดได้ดีมากครับ
ยังยังยัง
ใจเย็นกัน
การควบคุมหลังดำเนินงาน feedback control เป็นการควบคุมเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บข้อมูล รวบรวมพร้อมทั้งดำเนินการวิเคราะห์ว่าดำเนินงานเสร็จสิ้นหรือเปล่าเพียงใด จะทำรายงานประเมินผล ควบคุมคุณภาพสินค้า ไม่ให้ด้อยออกสู่ตลาด ประเมินความพึงพอใจจากการใช้บริการ ควบคุมที่มีประสิทธิผลคือ ความถูกต้อง เชื่อถือได้หรือเปล่า ทันเวลาให้เหมาะสมกับเวลา ประหยัดในการดำเนินงานอย่างถูกต้อง ยืดหยุ่นปรับให้เปลี่ยนแปลงและโอกาส เข้าใจได้ ผู้ใช้ต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างดี
พฤติกรรมเข้มงวด อาจจะฟังไม่ชัดนะครับนี่กำลังพูดถึงความผิดพลาดของการควบคุมนะครับพฤติกรรมที่เข้มงวดก็คือไม่ยืดหยุ่นหรือเถตรงนะครับสองนิสัยเนี่ยมันทำให้ไม่ไหวนะครับมันต้องกลางๆสบายๆเข้ากับใครก็ได้มีแฟนเพื่อนก็แย่งแม่งเลยพฤติกรรมกลลวงนะครับทำดีเวลาอยู่ต่อ
นินทา
เมื่อสัมภาษณ์ครับใหม่นี้
การต่อต้านการควบคุมนะครับพนักงานต้องเอาใจใส่ในงานมากขึ้น การสูญเสียอำนาจนะครับเพราะว่าเราแม่งใจดีเกินไปพนักงานก็ การรักษาความสัมพันธ์ในทางสังคม มากกว่าที่จะทำตามระบบการควบคุมนะครับต้องเอาลุกเอารวยบ้างไม่ยึดแต่ระบบอย่างเดียวเอะอะก็ อย่าให้พูดการควบคุมก็ไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องใครเขาเดี๋ยวเขาจะยิงเอา
คือฝ่ายค้านนะครับ กรุณาเวลาพูดในสภากรุณาให้เกียรติประธานด้วยนะครับ เวลา
อุ้ยจะเสียงดังครับ
คุณแว่น
เฮ้ยคุณใจเย็น
กรุณา
เฮ้ยนี่อะไรวะ
ไม่ใช่ประธานเนี่ย
ตอนนี้ผมขอหยุดการค้านไปสักพักนะครับจะให้พวกรัฐบาลนี่พูดถึงการควบคุมทางข้อมูลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกที
เชิญทางข้อมูลครับผม
การควบคุม ก็การจัดซื้อนะครับ สร้างความสัมพันธ์กับผู้ชาผู้ขายนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ อย่างให้กับประชาชนครับ
ว่าวินิจฉัย
วินิจฉัยอ่ะวินิจฉัยอ่ะวินิจฉัย
ก็คือ
ว่าใครผิดใครถูก
รู้จักว่าวินิจฉัยประธาน
มามาข้อต่อไปดีกว่าครับ กำหนดว่าควรจะสั่งซื้อสินค้าเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สินค้าที่สั่งเข้ามาใหม่ จะมาถึงในเวลาเดียวกันกับสินค้าที่คงเหลือในคลังสินค้าหมดพอดีนะครับ แล้วก็จำนวนการซื้อที่ประหยัดด้วยนะครับ
ครับผมเจอครับผมมีฝ่ายค้านมีอะไรโต้แย้งไหมครับผม
ฝ่ายค้านมีอะไร จะค้านหรือเปล่าครับ
ก็ว่าต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะค้านทีเดียวครับ
อ๋อนี่เปิดโอกาสให้ฝ่ายรัฐบาล
ตอนนี้จับประเด็นก่อนครับ
เปิด จะเปิดโอกาสให้ รัฐบาลขี้โม้ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ ถึงจุดเกือบไคลแม็กซ์ครับผมที่ทั้งสองทางนี้ได้เอามาโต้แย้งอย่างหนักหน่วงครับผม โดยที่ เสชอบโทรมาตลอดเลยที่ทำงาน ที่เรามาถกเถียงเรื่องงบประมาณ สองหมื่น ล้านล้านสตางค์นี่ครับผมว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนนะครับช่วยกันแก้ไขนะครับผมเรื่องการช่วยบริหาร
ผมผมว่ามันก็น่าจะเป็นทุกคนครับ แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่มันค้านนะครับ
ผมผมว่าตอนนี้
ได้ครับได้ครับพูดไม่ค่อยชัดเลยครับ
ผมว่าคุณหุบปากเลยครับผม
จริงครับพูดไม่ค่อยชัดจริง
ผมว่าคุณหุบปากครับตอนนี้ขอให้ประธานได้
ประธานถูกใจมากเลยครับ
ครับครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
คือจากที่อาณาจักรเรานั้นได้มีการโต้เถียงนะในเรื่องการนำเข้าสิ่งของต่างๆนะเรื่องการ วัสดุแพงขึ้นหรือข้าวของถูกลงนั้นมันเป็นธรรมเนียมวัฏจักรนะครับ
มันก็เป็นกลไกของการตลาดนะครับ
ใช่ครับมีเหตุผลมากครับผม
มันเป็นอะไรครับกรรไกรเหรอครับ
เฮ้ยผม
กลไกกลไก
อ๋อกลไก
กลไกครับ
คุณจะเถียงผมนะผมให้ผมให้เหตุว่าวันนี้ผมจากเราได้มีปัญหาอย่าง ร้ายแรงนะครับซึ่งอาณาจักรเรานี้อยากได้ความช่วยเหลือจากประเทศอื่นๆนะครับผม ซึ่งทางอาณาจักรเรานี้เป็นอาณาจักรที่ เป็นเพื่อนบ้านกับประเทศไทยครับผมต้องอยู่ทางตอนใต้ ของประเทศไทยอยู่ทางแถวแถบตะวันตกเฉียงออกครับผม
ท่านท่านประธานครับ คือฝ่ายค้านไม่ฟังครับ คือมัวเล่นอะไรไม่รู้ครับใต้โต๊ะครับ
คือ คือผมพูดกับประชาชนคุณ
ครับแต่ฝ่ายค้านก็ต้องฟังด้วย
คือคืออะไรครับคืออะไรจะสื่ออะไรครับ
จะสื่อว่า กิริยามารยาทในการเข้าร่วมประชุมครับ
คือคืออะไรครับจะจะสื่ออะไร
คือฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่ตั้งใจฟังท่านประธาน
เอาเอาที่สื่อเดี๋ยวครับเอาที่สื่อ
เฮ้ยคุณใจเย็นก่อนผมยัง
อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อน
ฟังประธานก่อนนะครับ
สรุปสรุปได้สรุป
ฟังประธานก่อน
จะต้องให้หยุดไหม
หยุดครับหยุดครับ
ซึ่งจากที่เราได้โต้แย้งมานะครับคือการควบคุมมันก็เป็นปัจจัยหลักในการตลาดการบริการ การควบคุมลูกค้าให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
การที่การควบคุมสิ่งต่างๆให้เป็นระบบระเบียบ ซึ่งไอ้ปัญหาที่เราโต้แย้งมาเป็นเวลาสามทศวรรษนี่มันก็ ยาวนานแล้วสองพรรคใหญ่มันก็อยู่กับอาณาจักรเรามายาวนาน คือเราก็ ไม่อยาก งั้นก็ ถือว่า เราเป็นการปิดสภาดีกว่าก่อนที่มันจะมีเรื่องที่มันใหญ่ไปกว่านี้นะก่อนที่
ว่าความจริง
สองพรรคใหญ่มันจะ
รัฐบาลก็ไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่ครับ
อาละวาดนะครับ
แต่ฝ่ายค้านนะครับ ก็มาตั้งแต่หัวเรื่องแล้วครับ คืออยากมีเรื่องอะครับ
ก็คือ เขาอภิปรายไม่ตรงอะครับผมแบบไม่ชอบอะครับชอบแบบคนตรงๆครับมานั่งอ่านชีต อะไรครับเนี่ย
ผมว่าปิดสภาดีกว่าปิดปิดส